ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 9 เมษายน วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 559 รายเป็นการติดเชื้อในประเทศ 549 ราย จากต่างประเทศ 10 รายครับทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมดนะครับ 30,869 รายครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิต 1 คน ทำให้เรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมด 96 คนด้วยกันครับ และเราก็ยังมีอีก 2,645 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 590 รายโรงพยาบาลทั่วไป 2,055 รายครับนะครับมาดูครับมาดูว่าวันนี้ ผู้ที่เสียชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเที่ยวนี้เป็นชายไทยอายุ 60 ปีครับเป็นผู้ต้องขังประวัติเป็นวัณโรคขณะที่ป่วยอยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ มีประวัติครับสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้นะครับผู้นั้นผู้ป่วยรายนี้ก็มีอาการทรุดหนักลงตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมนะครับเข้าเอ็กซเรย์ปอดพบว่าเป็นวัณโรคนะครับต่อมาหอบมากขึ้นครับใส่ท่อช่วยหายใจแล้วมาเจอเป็น COVID-19 อีกครั้งหนึ่งท่านผู้นี้ก็เลยเสียชีวิตในระยะเวลาอีกไม่กี่วันนะครับเพราะฉะนั้นรายนี้ก็เป็นรายหนึ่งซึ่งมีความเสี่ยง อายุมากแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังนะครับติดตามมาต่อไปครับ ผู้ป่วยใหม่วันนี้ 559 รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 549 รายจากต่างประเทศเพียง 10 รายนะครับในจำนวน 549 รายในประเทศนี้นะครับมี 2 กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งที่ มีอาการไปตรวจพบเป็น COVID-19 รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับมีทั้งหมด 401 รายอีกกลุ่มหนึ่งไม่มีอาการครับ ไม่ทราบเป็น COVID-19 ต้องไปตรวจในชุมชนนะครับซึ่งเที่ยวนี้มี 148 รายเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้มีโรงพยาบาลมากซึ่งในโรงพยาบาล 401 รายนี้เนี่ยก็แบ่งเป็นคลัสเตอร์ต่างๆคลัสเตอร์ใหญ่ๆ 2 คลัสเตอร์ครับ 3 คลัสเตอร์ครับคือคลัสเตอร์หนึ่งมาจากสถานบันเทิงนะครับ 401 รายนี้จากสถานบันเทิง 214 รายนะครับไม่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงมี 124 รายแล้วก็ มีคลัสเตอร์หนึ่งซึ่งสัมผัสกับผู้ป่วย ที่ มีเชื้อจากสถานบันเทิงนี้พบอีก 31 รายนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ 32 รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับส่วนใหญ่แล้วก็คือจากสถานบันเทิงนะครับในจำนวน 401 รายวันนี้สถานบันเทิงสักครึ่งหนึ่งนะครับมาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อว่า ใน ผู้ที่ ป่วยในโรงพยาบาลที่มาจากสถานบันเทิงนะครับ ในจำนวนคลัสเตอร์ที่มาจากสถานบันเทิงนี้เนี่ย มีจังหวัดไหนบ้างนะครับพบมี ทุกภาคในประเทศไทยนะครับมีทั้งหมดประมาณ30จังหวัดนะครับโดยกรุงเทพมหานครพบว่ามีผู้ป่วยมากที่สุดคือ85รายนะครับที่สมุทรปราการมี31รายนะครับ หัวหินมี28รายนะครับเชียงใหม่มี5รายชลบุรีมี7รายนะครับตัวเลขเหล่านี้เพราะฉะนั้นมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานคร เกือบ100ราย จังหวัดต่างๆเรียนให้ทราบแล้ว ส่วนใหญ่แล้วเป็น1 2 3นะครับแล้วก็มีเป็น10อีก 2-3 จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้การที่มีการป่วยในโรงพยาบาลจากสถานบันเทิงนะครับกระจายไปทั่วมีมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครมาดูต่อครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะครับซึ่ง มีทั้งหมด124รายนะครับจังหวัดที่แพร่กระจายไปทั้งหมดนี้วันนี้มีประมาณ20จังหวัดนะครับโดยพบที่กรุงเทพมหานครมีจำนวนเข้าโรงพยาบาลโดยคลัสเตอร์นี้มากที่สุดคือ44รายนะครับในจังหวัดอื่นๆนะครับในเชียงใหม่มี10รายปทุมธานีมี7รายนนทบุรีมี5รายสมุทรสาครมี5รายนะครับชลบุรีมี7รายครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงก็คือคลัสเตอร์เก่าๆซึ่งมาจากตลาดบ้างมาจากโรงงานบ้างที่อื่นๆบ้างนะครับมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทราบไว้ว่านอกจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงแล้วยังมีคลัสเตอร์เดิมซึ่งยังมีเยอะอยู่นะครับในขณะเดียวกันครับอีกคลัสเตอร์หนึ่งคือคลัสเตอร์ที่ผู้ที่สัมผัสกับคนที่เป็นจากสถานบันเทิงนะครับเที่ยวนี้มี31รายนะครับพบใน10จังหวัดนะครับก็จังหวัดก็มีต่างๆแต่ละจังหวัดก็มีเล็กๆน้อยๆครับไม่มากเท่าไหร่นะครับส่วนมาดูอีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งคือกลุ่มที่สัมผัสเชิงตรวจในเชิงรุกคือที่ไม่มีอาการนะครับจึงจะเป็นต้องไปตรวจเชิงรุกไปขอตรวจสุ่มตรวจนะครับ พบในกรุงเทพมหานครชลบุรีประจวบนะครับกรุงเทพมหานครพบถึง130รายมากที่สุดครับชลบุรีเพียง17รายประจวบคีรีขันธ์คือหัวหิน1รายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคนที่หลบซ่อนในชุมชน จำนวนนี้ก็คือที่กรุงเทพมหานครคือตรวจในบริเวณย่านผับบาร์ทั้งหลายครับแสดงว่ามีการแพร่ระบาดโดยที่ไม่มีอาการอยู่ในบริเวณเหล่านั้นจำนวนไม่น้อยนะครับ130รายครับนะครับมาดูต่อครับผู้ที่มาจากต่างประเทศครับ10รายนะครับก็มาจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษ1รายสหรัฐอเมริกา1รายอินโดนีเซีย1รายฝรั่งเศส1รายจีน2รายนะครับแล้วก็มาจาก เอสโตเนีย1รายมาเลเซีย1รายเบลเยียม2รายครับทั้งหมดนี้ก็เข้าสู่กระบวนการที่กักตัวไว้ไม่มีปัญหาครับนะครับที่มาดูต่อครับมาดูการแพร่ระบาด ในประเทศต่อเนื่องนะครับ มาดูใน รูปที่เป็นปฏิทินนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าจากวันที่3 4 5 6 7 8 9นะครับจะเห็นว่าตัวเลขมันขึ้นเรื่อยๆนะครับจากวันที่3 84วันที่4 96วันที่5ตอนนี้เป็น100และ194วันที่6เป็น200และ250วันที่7เป็น300แล้วครับ334วันที่8เป็น400 405วันที่9ครับ500แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันที่10จะ600วันที่11จะ700ติดตามกันต่อไปครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ทุกคนช่วยกันได้ครับทุกคนต้องการไม่ตกทุกคนต้องช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ดีมากเลยที่ปิดผับบาร์ทั้งหลายแล้วขอให้ทุกคนครับอยู่บ้านอย่าไปไหนอย่าเดินทางถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วจะช่วยประเทศไทยได้จะช่วยพวกเราทุกคนครับมาดูต่อครับมาดู กราฟแท่งกับกราฟเส้นตรงนะครับที่เราดูทุกวันนี้กราฟแท่งสีเหลืองกราฟเส้นตรงสีแดงจะเห็นขวามือสุดครับจะเห็นว่ากราฟเส้นตรงสีแดงพุ่งขึ้นสูงเห็นไหมครับสูงกว่าคราวที่แล้วด้วยวันนี้401รายนะครับส่วนกราฟแท่งพบในชุมชนวันนี้ เพียง100กว่ารายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งหนึ่งซึ่งต้องเตือนพี่น้องคนไทยทุกคนเราทุกคนถึงเวลาแล้วที่ต้องช่วยกันมันเป็นวิกฤตครับช่วยกันนะครับอย่าลืมครับการ์ดไม่ตกสวมหน้ากากอนามัยเสมอและสวมให้ดีสวม2ชั้นครับ นะครับสวมให้แนบกับใบหน้านะครับแล้วก็เว้นระยะห่างให้ดีครับอันนี้สำคัญที่สุดครับแล้วถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปเที่ยวที่ไหนนะครับมาดูกันต่อครับ มาดูในแผนที่ประเทศไทยขวามือสุดนะครับเป็นการแสดงจะเห็นว่าตัว สีแดง เยอะเลยนะครับคือการระบาดใน3วันที่ผ่านมามีถึง43จังหวัดคือมากกว่าครึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าพี่น้องคนไทยทุกคนถึงเวลาแล้วเราต้องช่วยกันนะครับมาดูกันต่อครับวันนี้คุณหมอเสวตสรรนามวาดแห่งกรมควบคุมโรคนะครับท่านได้มาอธิบายถึงเรื่องการแพร่กระจายของ covid-19 ที่มาจากสถานบันเทิงในเที่ยวนี้นะครับท่านมาดูอันดับแรกเลยครับมาดูกราฟแท่งนะครับแสดงการระบาดรอบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มาดูครับ ก็จะเห็นว่านะครับขวามือสุดครับคือการระบาดระลอกนี้ ตรงกลางๆคือเที่ยวที่แล้วนะครับเที่ยวที่แล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าระลอกนี้เนี่ยสูงมากและจำนวนมากด้วยนะครับ จะเห็นว่ามีผู้สัมผัสมีเยอะแล้วก็มีผู้ติดเชื้อจากสถานบันเทิงเหล่านี้ก็มีเยอะนะครับและระบาดอย่างรวดเร็วครับมาดูกันต่อครับว่า มาดูต่อไปนะครับเป็นแผนที่ครับซึ่งแสดงว่าสถานบันเทิงมันเป็นแหล่งแอเรียที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับคนที่เที่ยวก็มักจะไปเที่ยวในหลายๆที่จึงเป็นปัจจัยครับที่ให้การระบาดเป็นจำนวนมากและรวดเร็วด้วยนะครับแล้วมาดูต่อครับว่า มันได้มีการกระจายไปในหลายจังหวัดเพราะว่าคนที่ไปเที่ยวเมื่อติดแล้วส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการนะครับโดยสารทางรถทางเรือกลับบ้านไปบ้านตัวเองนะครับก็แพร่กระจายไปในระลอกนี้604รายนี้นะครับที่เป็นไปถึง32จังหวัดโดยที่กรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อมากสุด310รายสมุทรปราการอันดับ2 50รายครับชลบุรีอันดับ3 44รายสระแก้วอันดับ4 34รายครับแล้วจะมีเพิ่มขึ้นอีกครับติดตามกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นครับจากสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครก็ไปต่อสถานบันเทิงที่ต่างจังหวัดนะครับก็พบว่าสถานบันเทิงต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นชลบุรีนะครับ หัวหินนะครับเชียงใหม่นะครับวังน้ำเย็นเห็นไหมครับแพร่ระบาดไปถึงแถวนั้นแทบทั้งหมดนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อในแต่ละที่ ที่มากก็คือกรุงเทพมหานครนะครับมาดูต่อครับ แล้วก็สถานบันเทิงต่างจังหวัดนะครับที่มีผู้ติดเชื้อนะครับมาดูในแผนที่ ที่มีประเทศไทยนะครับและมีจังหวัดจำนวนล้านที่พบผู้ติดเชื้อครับกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด52ล้านทั้งหมดทั้งประเทศมี80ล้านจังหวัดต่างๆก็มีปทุมธานี7ล้านนนทบุรี4ล้านเชียงใหม่ก็1ล้านนครปฐม1ล้าน ไปทั่วประเทศครับนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันอย่างเข้มแข็งครับนะครับมาดูต่อครับผู้ติดเชื้อเที่ยวนี้604รายที่กระจายไปทั่วประเทศนะครับมีอาการ 36% ไม่มีอาการ 64% เห็นไหมครับไม่มีอาการมากและเป็นคนที่อยู่ในระหว่างวัยทำงานเพราะฉะนั้นพวกนี้จะแข็งแรงครับแพร่ระบาดได้ง่ายด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างครับที่สระแก้วนะครับที่สระแก้วเราพบว่ามีพบที่โบว์ลิ่งผับที่สระแก้วนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับคริสตัลคลับที่กรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงไประบาดต่อที่ต่างจังหวัดนะครับสระแก้วเที่ยวนี้พบ23รายแต่จริงๆตัวเลขวันนี้จะมากกว่านี้อีกครับนะครับซึ่งทำให้มีคนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่ไม่มีอาการอายุเฉลี่ยก็ประมาณ31ปีเห็นไหมครับอยู่ในวัยที่ แข็งแรงนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ไปต่อเนื่องที่หัวหินนะครับก็มีคนติด จากผับบาร์ในกรุงเทพมหานครแล้วไปต่อที่ผับที่หัวหินก็ไปติดกับเพื่อนไปติดกับร้านอื่นๆต่อเนื่องไปนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างครับว่ามีการแพร่ระบาดกระจายไปทั่วประเทศแล้วก็ไปที่ผับบาร์ทั่วประเทศจึงจำเป็นต้องมีการปิด41จังหวัดนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดครับถึงแม้ว่าจะไม่มีผับบาร์แต่มีคนอยู่หนาแน่นนะครับก็เป็นปัจจัยเสี่ยงครับถ้ามีคนรวมเป็นจำนวนมากไม่สวมหน้ากากอนามัยและอยู่ร่วมกันเป็นระยะเวลานานในบริเวณที่อากาศไม่ถ่ายเทถึงแม้จะโล่งก็ตามแต่ไม่ถ่ายเทก็ติดกันได้เพราะฉะนั้นต่างจังหวัดจึงสามารถจะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับประกอบกับเชื้อพันธุ์สายพันธุ์กลายพันธุ์ของอังกฤษนี้ก็ติดต่ออย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุปัจจัยเที่ยวนี้ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันอย่างเต็มที่ถ้าไม่มีธุระจำเป็นอะไรไม่ควรเดินทางนะครับแล้วก็เมื่อออกนอกบ้านหรืออยู่ในบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยเฉพาะยิ่งนอกบ้านต้องสวมเสมอแล้วสวมให้แนบกับใบหน้า นะครับบางคนแนะนำให้สวมถึง2ชั้นชั้นหน้ากากผ้าชั้นนอกสุดชั้นในเป็น อะไรก็ได้อีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าท่านสวมแนบกับใบหน้าได้ท่านก็ใช้ชั้นเดียวก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้ครับคุณหมอยงภู่ละวันได้มาแจ้งเตือนว่าสายพันธุ์ที่พบในผับบาร์ที่ทองหล่อนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์อังกฤษกลายพันธุ์นะครับซึ่งมาจากไหนคาดว่ามาจากกัมพูชาครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับภาครัฐและเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับภาครัฐได้เตรียมความพร้อมครับได้เตรียมสถานพยาบาลได้เตรียม การเทสต่างๆนะครับเราต้องช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ป้องกันด้วยมาตรการส่วนบุคคลทำได้ครับเรียนให้ทราบเลยทำได้นะครับในขณะที่วัคซีนยังไม่ออกฤทธิ์เราทำได้ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างครับทำได้เข้มแข็งเข้มข้นหยุดได้ครับภายในไม่เกินเดือนนะครับช่วยกันต่อไปครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับถึงเวลาแล้วต้องช่วยกันนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี